สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แสงแสงนะคะ สาวโคราชค่ะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูเหรียญหายากเหรียญกษาปณ์นะคะ ที่เหรียญสะสมค่ะ อันนี้ก็เหรียญแรกจะเป็นเหรียญ มีจำนวน ราคานะคะ 600 บาทค่ะ 600 บาทนะคะ และ เหรียญที่2 300 บาทค่ะ และเหรียญนี้ 150 บาทค่ะ จะเป็นเหรียญชุดนะคะ คือ 1 ชุดก็จะมี เหรียญ 600 300 และ 150 ค่ะ อันนี้ก็คือฉลองครบ 50 ปีนะคะ กาญจนาภิเษกนะคะ ของรัชกาลที่ 9 ค่ะ เมื่อเดือนมิถุนายนนะคะ ตรงนี้ก็พ.ศ. 2530 30 อะไรเอ่ย 39 38 นะคะ เหรียญที่ระลึกค่ะ นะคะ ก็คือ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ชุดนี้นะคะ ทั้งหมดเลย รูปข้างหน้า จะเป็นรูปเดียวกันค่ะ นะคะ เป็นรูปเดียวกัน แต่ข้างหลังราคาไม่เท่ากันนะคะ ราคาเหรียญไม่เท่ากันก็คือ 600 300 และ 150 ค่ะ ลักษณะของเหรียญอาจจะเป็น ก็คือเป็น หาดูยากนะคะ หาดูยากค่ะ ซึ่ง ก็จะผลิตออกมาในวันเฉลิมฉลองนะคะ โอกาสพิเศษค่ะ นะคะ โอกาสพิเศษเพื่อให้ประชาชนนะคะ ได้สะสมค่ะ ก็จะมีลวดลายโดดเด่นนะคะ โดดเด่นก็จะ เป็นตาประจำแผ่นดินของไทยในยุคเก่านะคะ ลักษณะที่เกี่ยวข้องกับสถาบันนะคะ มีลักษณะเป็น พระมหาพิชัยมงกุฎซึ่งเป็นลักษณะของพระมหากษัตริย์ไทยของเรานะคะ ตรงกลางมีจักร และตรีศูลเป็นตราสัญลักษณ์ของราชวงศ์จักรีค่ะ มีภาพช้างสาม ไหม มีรูปช้างนะคะ มีรูปช้างเป็นสัญลักษณ์นะคะ ช้างจะเป็นสัญลักษณ์ คู่บ้านคู่เมืองของไทยนะคะ ก็สื่อถึงความแข็งแกร่งค่ะ และ เป็นราชอาณาจักรนะคะ ปราสาทยอดแหลม สองข้างนะคะสองข้าง เป็นรูปเจดีย์หรือสถาปัตยกรรมไทยที่แสดงถึงศาสนาพุทธค่ะ และวัฒนธรรมของไทย เป็นสัญลักษณ์ของวัดสำคัญหรือพระบรมราชวังนะคะ ถ้าพี่แสงพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขออภัยณที่นี้ด้วย ถ้าใครมีข้อมูลดีๆ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ บอกที่มาที่ไปได้ค่ะสำหรับท่านที่รู้นะคะ พี่แสงก็ไม่ได้รู้อะไรมาก เพียงแต่ตรงนี้พี่แสงมีเหรียญสะสม พี่แสงก็เลยอยากจะ นำสิ่งดีๆที่สะสมเอาไว้ มาได้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ก็พี่แสงขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ และพี่แสงจะนำ เหรียญแปลกๆหรือเหรียญสะสมของพี่แสงน่ะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ